สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกคนครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Honkai Star Rail นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ครับผมจะมาลงบอสโลก 6 นะครับ โคโคเลียครับ ตัวละครของผมนะฮะ ก็เหมือนหลายๆคนนะครับ ยังติดอยู่ที่เลเวล 50 นะครับ เนื่องจากว่า AR นะครับ เลเวลหลักนะฮะ ก็ยังอยู่ที่ไม่ถึง 40 ทำให้ยังไม่สามารถปลดล็อกสมดุล 3 ได้นะฮะ บางคนเล่นอยู่เนี่ย มันจะไปตันเนื้อเรื่องอ่ะ มันจะไปตันอยู่ที่ 35 36 นะฮะเลเวล เพราะฉะนั้นบางคนอยากจะลงโลก 6 ก่อนเนาะก่อนที่จะปลดเลเวลวันนี้ผมก็จะมาลงนะฮะ แล้วก็จะมาแสดงให้ดูนะครับว่าผมใช้ part อะไรในการลงนะ part ที่ผมใช้ในการลงเนี่ย เกือบทุกครั้งผมจะใช้นี่ครับ ล่าสังหารเหตุผลมันไว part เฟื่องฟูเนี่ยผมก็ใช้นะพอใช้ ผ่านได้ แต่ว่ามันช้ามากครับ มันต้องเป็น part ล่าสังหารนะฮะ มันจะเร็วครับ ปกติผมจะอัพ part ล่าสังหารประมาณ 10-12 นะฮะ แล้วก็อัดเฟื่องฟูไปสัก 5 นะฮะ แต่พอดีว่าเล่นรอบนี้เนี่ย มันออกค่อนข้างน้อยนะเฟื่องฟูออกแต่ล่าสังหาร ก็คือเอาเฟื่องฟูบวกพลังบวก defense ไว้หน่อยเนาะ ส่วนของอื่นๆนะครับ อุปกรณ์เนี่ยก็แล้วแต่สุ่มเลยฮะ แต่รอบนี้แม้ว่า part เฟื่องฟูจะน้อยนะฮะผมก็มีอุปกรณ์ในการช่วย defense นะฮะ รวมถึงอุปกรณ์สำหรับเพิ่มพลังโจมตีนะฮะ สำหรับตัวละครที่ผมจะลงเนี่ย หลักๆเลยก็คือตัว heal ตัว heal เนี่ยคุณต้องมี คือไม่มีนี่ยับแน่นอนนะฮะ ผม prefer ไปที่ตัวละครที่หาง่ายอย่าง แม่แนทนะฮะ สุดโหดครับ C6 E6 อ่ะ E6 แล้วก็ตัวอื่นๆที่ควรจะมีนะ ก็คือมันเป็นเซตของมันนะสำหรับใครจะเล่นแบบล่าสังหารนะฮะ ก็ต้องมีตัวแท้งนะฮะ1 damage แล้วก็ support ครับ ครับไปลุยกันนะฮะ ผมลืมบอกไป part ล่าสังหารเนี่ยก็ควรจะ อัพ skill นะฮะ Resonance เนาะ อัพ skill Resonance เนี่ยให้ถึงขั้น 3 นะฮะ นี่นะครับขั้น 3 มันจะมี2เอฟเฟกครับเอฟเฟกที่คุณควรใช้นะฮะก็ อันแรกนะฮะนี่นะครับ เพิ่มจาก 100 ไป 200 หน่วยนะครับ จะได้มีจังหวะเวลาหน่วงนะฮะเวลาโคโคเลียนะครับปักเสา เราจะสามารถใช้ skill ได้ทันทีครับ และอีก part หนึ่งนะฮะก็ผมใช้อันนี้นะฮะ Star Hunter ครับไปครับลุยกัน
めんどくさいやつ。
โคโคเลียนะครับจะมี3 phase นะครับ phase แรกเนี่ยคุณสามารถ auto ได้เลยนะฮะแต่ผมไม่ auto นะ
はあ。
แล้วก็โคโคเลียนะครับจะแพ้ควอนตัมนะฮะไฟ แล้วก็ไฟฟ้านะฮะ
我に力を。
phase แรกครับพยายามเก็บเกจด้านขวาให้เต็ม2ขีดเลยนะ เอาให้เต็ม2ขีดนะ
楽にしてあげる。蝶と共に散れ。スターレイ
จะใช้เพื่อละลายเสาก็ได้ ส่วนตัวแท้งของเรานะฮะก็ให้กลางโล่เรื่อยๆกลางเรื่อยๆเลยครับ
我々はとうに嵐に踏み入った。守るべき者のために。
โบรเนียก็ buff เรื่อยๆเลยฮะ พยายาม คุมขวาล่างด้วยนะฮะสำหรับเกตท่าไม้ตาย เกต skill ต่อสู้นะฮะอันนี้ผมจะใช้ก่อนนะฮะ เพื่อละลายเสาครับ
うっとうしいわね。
แล้วก็เสาเนี่ยพลังใกล้หมด ก็พยายามใช้ เซเล่ตีนะฮะมันจะได้ turn เพิ่มครับ
あの世に送ってやる。いや、楽にしてあげ。蝶と共に散れ。
แล้วก็รัว skill รัวๆเลยครับ phase แรกไม่ยากครับเดี๋ยวไปรอที่ phase ที่2นะฮะ จะมีประเด็นละ
避けられない。
ランス戦闘準備。槍先に火を、炎の槍を断ち切れ。
おやすみ。
俺が守る。
平気よ。我に力を。
ผมเก็บเกรดด้านขวาแล้วนะฮะไม่ใช้นะครับ
楽にしてあげる。蝶と共に散れ。スターレイファントム。
悪い子ね。
จนเต็มมาแต่ผมใช้ ก็สำหรับตัวละครโคโคเรียนะฮะมันจะมีแช่แข็งนะครับ ถ้าคุณใช้นาตาชานะครับแล้วก็โบรเนียนะมันจะสามารถละลายน้ำแข็งได้นะมันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นครับ
ランス戦闘準備。
どんな隙も見逃さない。
เก็บเกรดรอเลยครับจะเข้า phase 2แล้วฮะ
うっとうしいわね。次。
เรียบร้อยครับ phase 2มานะฮะ phase 2มาครับมันจะมีโบรเนียมานะฮะซึ่งโบรเนียเนี่ยผมพูดตรงๆว่ามันเป็นตัวละคร support โคโคเรียนะ คุณควรฆ่าโบรเนียก่อนเข้า phase 3ครับ อันดับแรกนะฮะ ผมจะล้างเสาก่อนครับ
対価を払ってもらう。避けられない一戦。
มันจะปักทีละ2เสาแล้วนะ
我々はとうに嵐に踏み入った。守るべき者のために。
จากเนี้ย เห็นไหมฮะด้านขวามันจะมี2เม็ดเราจะใช้เมื่อไหร่ก็ได้ถ้ามันมีเม็ดเดียวเนี่ย มันจะค่อนข้างคุมลำบากนะครับ
我に力を。
แล้วเราก็ตีตามปกติครับพยายามรักษาเลือดนะฮะ รักษาเลือดให้อยู่ในระดับสูงครับตีไปเลยครับ
俺が守る。
โบรเนียนะฮะไม่จำเป็นต้องชนะธาตุทั้งนั้นครับเอาแม่งให้ล่วงก่อน นี่นะครับพอมันกลางเสาปุ๊บเราลงเลยฮะ ปุ๊บเนี่ยแล้ว
うっとうしいわね。
มันจะเกือบหมดแล้วเราก็เอาตัวนี้ไปตีปึ๊บปึ๊บนะ
次。
ปึ๊บปึ๊บ
いや、楽にしてあげる。
skill ต่อเลยฮะ
蝶と共に散れ。
เอาให้ล่วงนะครับโบรเนีย
スターレイファントム。
มัน support โหดมากนะ
はあ。
<coughs> พยายามเก็บเกรดให้เต็มตลอดเวลานะฮะ
ここまでだ。寒波が貴様らを葬る。おやすみ。
ランス戦闘準備。
กางโล่ไว้ก่อนครับ แล้วก็ นี่แหละครับใช้ skill ปุ๊บกด skill 4เลยฮะทันทีสวนเลยครับอย่ารอนะฮะ
ほんの気持ちよ。気にしないで。
แรงนะฮะ skill นี้
な援助だった。そこまで。
槍先に火を、炎の槍を断ち切れ。
火は熟した。
ลงเสาแล้วฮะ พอลงเสาปุ๊บนะ ลูกศรพิฆาตมาทันทีครับแล้วก็เหมือนเดิมครับ
うっとうしいわね。
ตีให้แตกครับ
次。
ตีให้แตกครับอ้าวไม่แตก <laughs> กลับผิด
ちっこい。楽にしてあげる。蝶と共に散れ。スターレイファントム。
ปึ้ง
はあ。
お注射の時間よ。
เอาให้เลือดเต็มๆไว้นะฮะ
適切な援助だった。
いいや。
กลางโล่ไว้ครับ
対価を払ってもらう。
เก็บเกจครับ
雪崩に飲まれろ。陣列を組め。
นะฮะโบเนียมันจะบัฟปุ๊บก็ skill ทันที
時間の連中。間に合ったようね。ほんの気持ちよ。
แล้วก็ ฮิวทันทีเหมือนกันครับ
気にしないで。
พอเขา skill นะเราก็ฮิวทันทีครับ โอเคตอนนี้เกจเต็มนะฮะเกจทะลุครับทะลุ2หลอดเราก็ใช้ไปเลยก็ได้ โบรเนียล่วงแล้วฮะสบายแล้วละ
我々はとうに嵐に踏み入った。守るべき者のために。
อันนี้ก็ไปจัดการโคโคเลียนะครับโคโคเลียแพ้ควอนตัมนะครับถ้าใครใช้เซเล่ก็จะง่ายหน่อยนะ
おやすみ。避けられない一戦。我に力を。
楽にしてあげる。蝶と共に散れ。スターレイファントム。
เอาให้ล่วงครับ
俺が守る。
นี่
私が怖いの？
โอเค สุดแล้ว
はあ？
ลงเสาใช่ไหม ลงเสาก็เหมือนเดิมครับ กระเทาะเสาทิ้ง โดนแช่แข็งด้วยรอบนี้ เฮ้ยลืมดูอีกแล้ว ผมลง2ทีเลยแล้วกัน ไม่จำเป็นนะ
対価を払ってもらう。
คราวนี้ผมจะ buff ตรงนี้นะฮะ
我に力を。悪い子ね。
เพื่อละลายน้ำแข็งด้วย ฮิวด้วย
お薬の時間よ。
助かった。
しつこい。
แล้วก็นี่ด้วย
ありがとう。
間にほんの気持ちよ。
ฮิวให้ครบนะฮะเอาให้เลือดเต็มๆครับ
気にしないで。
助かったわ。
ลุยต่อฮะ
槍先に火を。炎の槍を断ち切れ。
楽にしてあげる。蝶と共に散れ、スターレイファントム。
ปึ้ง
次。
おやすみ。避けられない一戦。我に力を。
うっとうしいわね。はあ。
เกรดเต็มแล้วฮะ
雪崩に飲まれろ。
เขาไม่มีโบ บอสไม่มีโบเนียเนี่ยมันจะค่อนข้างง่าย
私が怖いの？
ไม่งั้นบอสมันจะเล่นเกรดอยู่ตลอดนะ เติมเลือดครับ
助かったわ。
貴様らの敗北は決まっている。
โอเคครับบอสพัก skill แล้วนะ
貴様に
ล่วงครับเฟส3นะฮะ
平気よ。
อยู่ไปเลยครับ
間に合ほんの気持ちよ。気にしないで。氷になれ。我々はとうに嵐に踏み入った。守るべき者のために打ち崩せ。
บัฟรัวๆ
我に力を。
しつこい。楽にしてあげる。蝶と共に散れ、スターレイファントム。
ปึ้ง
はあ、あの世に送ってやる。
ตีเสาให้แตกนะฮะ ตีเสาให้แตกครับ
はあ。
槍先に火を。炎の槍を断ち切れ。
ถ้าเข้าเฟส3นะฮะแล้วโบเนียยังอยู่นะฮะผมบอกเลย <laughs> งานช้างจัด
極寒を味わえ。
蝶と共に散れ、スターレイファントム。
ป้าบเข้าให้ ใกล้มือแล้วฮะใกล้มือแล้ว
我に力を。
うっとうしいわね。
ฮึบเรียบร้อยครับ
手の施しようがないわね。
skill หายนะฮะ
おやすみ。
しつこい。
โอเคครับเดี๋ยวผมจะเน้นไปที่ฮิวก่อนนะฮะ
対価を払ってもらう。
เดี๋ยวจะลงเสาละอีกฝั่งจะลงเสาละ
平気よ。
お薬の時間よ。適切な援助だった。
ランス戦闘準備。
บัฟครับ
守るべき者のために打ち崩せ。
俺が守る。
ฮิวไปเลยฮะเอาให้เลือดเต็มๆนะฮะ
間に合ほんの気持ちよ。気にしないで。
ใกล้จบแล้วครับ เหมือนเดิมครับ
雪崩に飲まれろ。
次。はっ、あの世に送ってやる。次。蝶と共に散れ、スターレイファントム。
ปึ้ง
はあ、はっ。
平気よ。
ランス戦闘準備。
โอเคครับเกรดเต็ม5เลยนะฮะ ผมจะทำให้
鬱陶しいわね。
มึนนะฮะมึนก่อนที่จะใช้
槍先に火を、
skill ได้นะครับ
炎の槍を断ち切れ。
いや。
เรียบร้อยครับ
どんな隙も見逃さない。
ง่ายๆครับ อันนี้ลง skill ได้แล้วมันจะตายแล้วฮะ ทุ่มทุกอย่างไปที่การโจมตีก็พอ
避けられない一戦。我に力を。
はあ、
เรียบร้อยครับ
約束された世界。
ก็จะจบนะฮะสำหรับ
目標を狙うほど
โลก6 ครับ
この鎌は速くなるわよ。
ไปแล้วฮะ ก็ถ้าใครมีแบบอื่นนะคือมันสามารถผ่านได้หลายวิธีนะอันนี้ก็คือเป็นแค่แนวทางหนึ่งนะในการผ่าน ล่าสังหารครับเน้นล่าสังหารนะครับ โดยล่าสังหารก็ต้องจำไว้นะครับ ต้องมี2 option นะฮะอย่างที่ดีก็คือต้องเหมือนเมื่อกี้ก็คือมี2หลอดในการลง skill อ่ะพอปักเสาปุ๊บปักน้ำแข็งปุ๊บก็ลง skill เนาะ แล้วก็ที่สำคัญนะฮะควรจะมี defense นะฮะหรือเฟื่องฟูก็ได้อะจะเป็นอนุรักษ์ก็ได้เฟื่องฟูก็ได้สัก5นะอันนี้ผมน้อยไปหน่อย เพราะว่าก็อย่างที่รู้ว่าเราเล่นนะ มันจะ random นะฮะ ยิ่งถ้าเราเลือก part ล่าสังหารนะฮะมันก็จะสุ่มอันอื่นออกน้อยหน่อย อันนี้3ที่ยังสบายๆเพราะว่าก็เหตุผลเพราะว่าเราก็ต้องดูพวกนี้ด้วยนะ เนี่ยอันนี้มันลดพลังป้องกันนะ ให้ลดพลัง damage ที่ได้รับนะฮะ คือถ้าเกิดใกล้ตายขึ้นมาก็จะช่วยได้นะ โอเควันนี้ผมไปก่อนแล้วนะฮะ ตรงนี้นะฮะแม่แนทนะฮะช่วยเหลือได้เสมอครับ MVP จัดๆครับถ้าไม่มีตัวนี้ไม่ผ่านนะฮะ แล้วเจอกันครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะฮะสวัสดีครับ